นี่คือข้าวเกรียบว่าวนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำยุ่งยากมากเลยนะครับ ต้องเอาข้าวเหนียวที่สุกแล้วมาตำๆ แล้วก็ผสมนู่นผสมนี่นะครับ เมื่อก่อนมีผสมสมุนไพรด้วยนะครับ ตูดหมูตูดหมานะครับ ซึ่งกินเป็นยาได้เลย และกว่าจะกินได้ก็ต้องเอามาปิ้งอีกนะครับ ให้เป็นข้าวเกรียบเป็นแผ่นอย่างนี้ ซึ่งก็ทำเป็นแผ่นกลมๆ นะครับ เพื่อบูชาพระจันทร์พระอาทิตย์นะครับ สมัยก่อนนะครับ เขาว่ากันนะ เนี่ยครับ ต้องพลิกๆ อย่างนี้เลย และเมื่อก่อนเขาว่าคนที่ทำข้าวเกรียบว่าวได้นี่ก็นับถือเหมือนช่างทำเครื่องไม้เครื่องทองเลยละ เพราะมันทำยาก นี่จึงเป็นอาหารที่นิยมกันมากนะครับ ไว้กินเล่นของชาวอีสานชาวเหนือนะครับผม และนี่ก็คือข้าวเกรียบว่าวนั่นเอง อร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะครับผม ใหญ่มากเลยอะ